ธนบุรี
มีไหม
วันนี้เราเจอคุณทวด
ถ้าอย่างนั้น
ไปภูผาพาเพื่อนไปดู เป็นไงมั่ง ถูกใจเปล่า
ปีหน้า
โอ้โห
ท่านสารวัตรยืนยันแล้วนะครับว่าจะ1 2 2
โหใส่น้ำมันเต็มเลยฉึกฉักเนี่ยตรงเนี้ยใช่ป่ะ มันแรงไหม
อันนี้เบอร์เลยครับ ใช่ไหม เพราะว่าเราจะถ่ายทอดยำดาว235 233 มาเลยครับ80ขยับมาด้านหน้า
ระวังหล่นนะ ตรงเนี้ย ปู่ใช่ไหม
ตรงนี้
จริงด้วย
5 169ทำเวลา
เจ๋งอ่ะ
นิดนึงนิดนึง นี่ รางวัลต่อไป BM
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟธนบุรี
มีไหม
วันนี้เราเจอคุณทว
ถ้าอย่างนั้น
ด
ไปภูผาพาเพื่อนไปดูกันเลย
สำหรับผมนะครับพนิจเจริญชัยนะครับผู้ช่วย
อ้าวอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย อุ้มข้ามไปดูเลย
สารวัตรงานรถจักรธนบุรีนะครับวันนี้ก็พาทีมงานมาด้วย
ครับ
ทีมงานแนะนำตัวหน่อยเพื่อเด็กๆจะได้คุ้นหน้าคุ้นตา
เดินบนรางได้ภูผาลองเดินบนรางได้
รู้เลยเนาะ บอกว่า
ไปโอ้โห
ที่ เราไม่มีใครรู้เลยเราบอกว่าเขารู้กันหมดเลย ก็ปัจจุบันก็อยู่รถจักรไอน้ำนะครับ เราเอารถจักรไอน้ำออกมา
โอ้ไปภูผาพาไปดูกัน
เรามาเกิดเราจัดกันมาตั้งแต่ปีที่เท่าไหร่นะครับที่
ไป โอ้รู้จักไอ้น้ำนะครับ
ปี
เป็นไงมั่ง ถูกใจเปล่า
953ปีนั้นมีเด็กอยู่ประมาณไม่ถึง100 คน
ถูกใจไหม
ครับไม่ค่อยมีใครรู้ก็แจกแล้วแจกขนม
ขบวนนี้ไงที่เราไปที่กาญจนบุรีแล้วเราเจออ่ะใช่ป่ะ
พอปีต่อมาปี54นะเราก็จัดรถจักร แล้วก็ขบวนรถเนี่ย
ขึ้นเปล่าอยากขึ้นเปล่า
วิ่งจากธนบุรีนะพาเด็กๆไปเที่ยวที่งิ้วลายใช่ไหมครับเจษฎามิวสิก ตรงงิ้วลายมีอยู่ปีหนึ่งนะครับ ก็ไปจัดงานกันที่นู่นนะครับแล้วก็ปี55ก็ย้ายมาจัดที่ธนบุรีตั้งแต่ปี55ถึงปัจจุบันนะครับก็เป็นคนที่
โอ้
ช่วงแรกๆเลยนะเราจัดกันช่วงแรกนะครับก็ มีบุคคลสำคัญมาเพิ่มอีกหนึ่งท่านคือท่านสารวัตรงานรถจักรธนบุรีขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
มาแล้
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ว นะครับ
เป็น key man หลักในการจัดงานวันนี้เช่นกันครับขอ
ครับ
เป็นไงบ้างข้างใน
พูดอะไรสักเล็กน้อยครับ
ของจริงใช่ไหม
ก็
โอเค
สำเร็จเนาะนะครับก็
ไหนลองไปดูฝั่งนู้นนี่มีอะไรฝั่งนู้นน่ะ
ดีใจนะครับที่เด็กๆได้ เข้ามามีส่วนร่วมในการ
เอากลัวต่อ
ทำกิจกรรม ครับ
ไหนเขียนเลยอาภูผาเขียนสิ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาก็ดูแลความปลอดภัยทุกท่านด้วยนะครับปีหน้ายังจะเอาออกมาให้เด็กๆดูไหมครับ
โอ้โห
ออกได้เด็กๆปอเบอร์โอ้ปีหน้า
โอ้โห
ท่านสารวัตรยืนยันแล้วนะครับว่าจะเอานำรถจากไอ้น้ำมาให้เด็กๆได้ดูนะครับแล้วเราก็จะได้ร่วมกิจกรรมอ่ะ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะในเมื่อมาแล้วนะครับ
มาอุ้มเร็ว
เราจะจับรางวัลย่อยๆไปก่อน20รางวัล หลังจากนั้น BM กับเต็นท์เราก็จะได้ออก
ไปเดินไปดูเลย
นะ BM อ่ะให้ท่านสารวัตรจับให้ก่อน นะครับสัก10รางวัลนะครับ
โอ้รถไฟ
75 122
โอ้ใส่น้ำมันเต็มเลยคือฉากเนี่ยตรงเนี้ยใช่ป่ะ มันแรงไหม
เอาละ 10รางวัลอ่ะทวนครับพี่
แรงมากมาดูหน้าขบวนกันเร็วนี่ตรงนี้หน้าขบวน
ยังไม่จบอ่ะทวนครับมีเบอร์อะไรบ้าง
2775262 162 162 182
162เบอร์อะไรครับ เอาเข้ามาข้างหน้าเลยด้านหน้าเลย
ยืนหน้ารถไฟก่อนให้คุณแม่ถ่ายก่อน
10เอาทีละล็อต10ก่อน
อ้าววันทู โอเค ระวัง
อันนี้เบอร์เลยครับ212 212อ่ะให้มอบเลยมอบเลย
โอ้สุดยอดครับ
เอารับเบอร์ไปแล้วเอามอบไปเลยครับ1 2 1 2รับไปเลยค่ะรับไปอ่ะสองคนนี้สองคนนี้ นี่สองคนนี้93 27 172 31อะไรครับเบอร์อะไร31เอามา music ไปก่อนใช่ไหม เอาย่อกันหน่อยเลย โอเค
ไหนเต้นยังไง
ช่วงนี้ให้กับเด็กๆโยกมือหน่อย
ไหนเต้นยังไง
เยี่ยมมาก เพราะว่าเราจะถ่ายทอดยันดาวอังคาร เอาไงดี เอาไงดี จับใหม่เอาอีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่ง10ท่านแล้ว BM เราจะออกรอสักครู่หยิบมาเลย10ใบ เขย่านิดนึงพี่คนสวยเขย่านิดนึง เด็กๆขยับมาด้านนี้นิดนึง ช่วงนี้เด็กๆแดนรอ10ใบ2 3 3 2 3 5เอาประกบคู่กันได้
โอ้ได้รถไฟแล้วนะครับ ได้ลูกโป่งแล้ว
2 3 5 2 3 3 มาได้เลยครับ80ขยับมาด้านหน้า80
ระวังหล่นนะ
195
ไป
91 91 244
โอ้รถจักรสีเขียวก็มีครับ เพื่อนๆดู นู่น
123
บชส
123 อะไรครับ
324 โอ้รถไฟเยอะมากเลยเนี่ยตรงเนี้ย
123 อ่ะ
คุณปู่ใช่ไหม
เมื่อกี้ไม่หมดขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งแล้วพีเอ็มออกขออีกรอบหนึ่ง
ฮะ เดี๋ยวครับ เอาแล้วแม่เอาถุงมาเหรอ
เอาสัก5 รางวัล 5รางวัลเมื่อกี้มันไม่ครบไม่ครบ ช่วงนี้เบอร์อะไรครับ
อุ้ยได้ลูกโป่ง
195เอา
อะไรเนี่ยอันนี้เรียกว่าอะไรคะ
195ทำอะไรพี่ยัง
อ๋อสถานีรถไฟแจกมักกะโรนีวันเด็กด้วยนะครับ
เอาแจก นะครับ นะครับเอาคนสวย
น้องครับ
คนสวยโอ้โห
น้องชอบกินแพนเค้กไม่ใช่เหรอไหม
คนสวยได้หรือยัง 5 รางวัล
เดี๋ยวมากินแพนเค้กรถไฟก่อน
ครับ5 รางวัล
นี่
โอ้
55
จริงด้วย
169ธรรมดา6 7 6 7 6 7 1 4 0
ปีนเลย เอากูโป่งฝากคุณแม่ก่อน
มีไหม ไม่มี
ไหมแม่
เก็บเข้าคืน
แต่ต้อง
ให้อะไร
ทวดกันนะ
เอามาข้ามมาโอ้โหดีอกดีใจเอาอะไร
ก็ได้เดี๋ยวหนูอุ้มลูก
167 1 6ฮะ6 7เฉยๆ6 7เป็นธรรมดา
ใครดู
มาแล้วมาแล้ว
ขอโทษคุณทวดกันขอ
ขอมาแล้ว พี่เป้แข็งแรงโชว์หน่อยดิ
โอ้โคตรเจ๋ง
โชว์เด็กๆหน่อยดิเด็กด้านหน้าขยับไปนิดนึง ขยับไปนิดนึงนิดนึงนิดนึง
โอ้โคตรเจ๋งอ่ะ
นี่ รางวัลต่อไป BM ขอเรียนเชิญประธานแล้วกันนะครับเป็นสกีประธานพี่อาคมมาล้วงหนึ่งรางวัล BM เลยครับประธาน
ไหนตัวต่อทำไง
ถนัดล้วง
ตัวต่อทำไง
อ๋อ ถนัดล้วงกล่องนะไม่ดี
โอ้โห
เตรียมเด็กๆเตรียม ดีเจเพลงเราหน่อย
ตัวต่อนะครับ
และพบกันใหม่EP หน้านะครับ น้องภูผาจะพาเพื่อนๆมาที่ไหน ติดตามได้ใน EP ต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ